สวัสดีศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาและกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านอาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาอาจารย์เป็นนักพยากรณ์นักตรวจสอบดวงชะตาโดยใช้บารมีท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณในการสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์และอาจารย์ยังใช้ไพ่พยากรณ์ในการเปิดทวนความหมายหรืออธิบายความหมายเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการตรวจดวงชะตาให้กับศิษยานุศิษย์คนนั้นๆนั่นเองวันนี้อาจารย์ขออนุญาตตรวจสอบดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ประจำวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 แต่ก่อนที่พวกท่านจะเข้าสู่เนื้อหาคำทำนายอาจารย์ขอให้พวกท่านช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาและเป็นการให้กำลังใจอาจารย์ด้วยอาจารย์จะขออนุญาตอธิษฐานจิตต่อท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณและอธิษฐานจิตกับไพ่เพื่อขอตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ประจำวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะ ผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ดวงชะตาของท่านในวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม ตามคำทำนายของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณมีเนื้อหาใจความดังนี้ช่วงเวลานี้การงานของท่านจะค่อนข้างสมบูรณ์เป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการงานเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการสร้างรายได้เป็นเดือนที่ดีของการได้รับโปรโมทหรือได้เงินคอมมิชชั่นจากรายได้ที่เราสะสมมานานผู้ที่ทำอาชีพเซลล์ทำอาชีพของตัวแทนหรือการขายทุกอย่างที่มี incentive หรือคอมมิชชั่นจะเป็นช่วงเวลาที่พวกท่านได้รับผลประโยชน์ได้ในเรื่องของสิ่งที่พวกท่านลงทุนมาอย่างยาวนานหรือการขายที่พวกท่านอุตส่าห์ตั้งใจขายมานั่นเองเป็นช่วงเวลาหรือเป็นเดือนที่ดีเป็นช่วงเวลาของการทำงานที่สมบูรณ์หรือทำงานได้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาเราดวงดีหรือเกิดช่วงเวลาที่ดีแบบนี้ให้พยายามมั่นคงในเรื่องของการรักษาดวงพยายามอย่าสับสนพยายามอย่าคิดหรือทำสิ่งใดที่เป็นการฉุดดึงดวงของเราลงมาเพราะฉะนั้นวาระจิตต้องดีนะและอาจารย์ยังให้เสริมในเรื่องของการทำบุญในการหยอดตู้พระก็ดีหรือเป็นไปได้ทำบุญในลักษณะของน้ำทุกประเภทเลยถวายทานน้ำกรวดน้ำหรือใส่บาตรและกรวดน้ำหรือทำสังฆทานกรวดน้ำหรือซื้อน้ำดื่มแจกทานหรือให้ทางวัดไว้แจกคนก็ได้เป็นการเสริมดวงให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันนะในเรื่องของการเงินก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีในเรื่องการเงินแต่ สำหรับบางคนบางท่านที่เป็นนายทุนอันนี้อาจารย์เตือนให้ระวังคนที่เป็นเศรษฐีหรือนายทุนให้ระวังการให้คนหยิบยืมเงินหรือกู้เงินหรือการลงทุนผิดประเภทอย่างเช่นการเทรดการเล่นคริปโตหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ระวังการสูญเสียหรือการโดนโกงด้วยคือเรื่องของการงานการเงินดีนะแต่สำหรับคนที่มีเงินมากๆหรือคนรวยนั่นเองให้ระวังการโดนโกงเงินหรือการผิดสัญญาชำระเงินหรือการให้ยืมเงินหรือกู้เงินและโดนโกงโดนเบี้ยวให้ระวังเรื่องการมีปากเสียงด้วยนะส่วนของเรื่องความรักสำหรับคนโสดอาจารย์มองว่ามีโอกาสได้เจอเนื้อคู่หรือคนที่เราชอบในเดือนนี้มีโอกาสเจอคนที่ใช่มีโอกาสได้ไปเที่ยวในสิ่งที่เราไม่เคยไปและเจอคนที่ใช่หรือแม้กระทั่งคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วมีโอกาสจะได้โชคจากการไปเที่ยวกับแฟนหรือคนรักเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลดในเรื่องของการเอาชนะกันหรือการเถียงกันจะทำให้เดือนนี้หรือช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาหรือเป็นช่วงจังหวะที่ดีของผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันเลยท่านมีโอกาสได้ลูกฟุกลูกเฮงด้วยจากการไปเที่ยวกับแฟนท่านมีโอกาสที่จะได้ความโชคดีหรือแม้กระทั่งคนที่ยังโสดก็มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ในการไปเที่ยวหรือการไปทำกิจกรรมของท่านเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจารย์บอกแล้วว่าให้พยายามทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำให้ได้มากที่สุดและจากคำแนะนำของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณเสริมหรือเพิ่มเติมให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์พวกท่านควรจะหมั่นทำบุญเรื่องน้ำในลักษณะของการถวายน้ำการทำทานน้ำการใส่บาตรกรวดน้ำหรือแม้กระทั่งการเติมน้ำมันตะเกียงก็ถือว่าเป็นการทำบุญเกี่ยวกับน้ำเพราะเป็นของเหลวนั่นเองและให้พยายามเก็บหอมหรือทำรายได้ให้ได้มากที่สุดจากความชำนาญทางด้านวิชาชีพของเราคนที่ทำเรื่องของช่างกลช่างยนต์หรือเป็นช่างซ่อมคนที่ทำในเรื่องของความชำนาญเป็นอาชีพอย่างเช่นกุ๊กพ่อครัวหรือแม้กระทั่งคนที่เย็บผ้าหรือคนที่ทำงานที่เป็นลักษณะของฝีมือให้พยายามหารายได้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าช่วงนี้ดวงพวกท่านจะเปิดในลักษณะของการทำงานในรูปแบบพวกนี้ให้พยายามตัดเรื่องของความรักหรือเรื่องที่รำคาญใจเราออกไปซะก่อนอาจารย์เชื่อว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีของผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างสูงและมีโอกาสทำเงินทำรายได้ได้มากซะด้วยสิเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขออวยพรพวกท่านมีเงินมีรายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะสุดท้ายก็ขอขอบคุณขอบใจศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาที่รับชมรับฟังคลิปอาจารย์ตอนนี้อยู่ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านด้วยนะแล้วก็ขอให้พวกท่านช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาที่ช่วยอาจารย์ในการถ่ายทำคลิปดีๆแบบนี้ขึ้นมาอาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชาอวยพรให้กับทุกคนทุกท่านที่เห็นอาจารย์ตอนนี้อยู่ขอให้พวกท่านมั่งมีสีสุขขอให้พวกท่านมีเงินมีทองมีความร่ำรวยทำสิ่งใดก็ได้เงินทำสิ่งใดก็ได้ทองคิดสิ่งใดก็ได้เงินคิดสิ่งใดก็ได้ทองขอให้รวยรับทรัพย์ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ